สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหน่อยชัยยัน ซาวด์ครับมื้อนี้จะพา มา มาเบิ่งผลงานที่ บ้านเขาตั้งแต่คลิปก่อนครับ มาเบิ่งว่า เขา มันเกิดแน่หรือบ่ครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องที่มาบ้านเขาเจ้าของเมื่อสามที่คลิปที่แล้วครับ ก็เลยมาอัปเดตให้สู่พี่น้องเบิ่งครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องนี่ครับ เขาเริ่มเกิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเขาเริ่มเกิดแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวผม ผม ผมจะพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง อาจจะบ่ชัดปานใดเด้อครับพี่น้อง มันอาจจะย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่เห็นแนวบ่ครับพี่น้อง ค่อนข้างจะเกิดแล้วครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเพี้ยนกล้องหลังให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เขาเขา ว่านรอบก้อนวันเสาร์ครับ แล้วก็น้ำมาท่วมครับพี่น้อง แล้วก็น้ำพึ่งลดครับ อาทิตย์หนึ่งพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งครับ เกิดแล้วครับกำลังงามเลย นะครับเนื้อที่ทั้งหมด ทั้งหมดมันเจ็ดไร่กว่าๆแต่ว่า แต่ว่า ข้างบนมันบ่ได้เฮ็ดครับ เพราะว่ามันอยู่ที่สูงเกินไป เขาก็ มันบ่งามนะครับ ช่วงกลางไอ้มันเป็นที่เนินสูงนะครับ ครับ มื้อนี้มาครับสองคนก็ไม่เฒ่าครับ พี่น้อง ผู้เฒ่ามานำ หรือ ภาษากลางเอิ้นว่าแม่ยายครับ เพิ่นอันนี้เพิ่นก็ ผู้เฒ่ามาเห็นหน้าเพิ่นก็อยากถอนหญ้าครับนั่นเริ่มไปถอนหญ้าแล้ว ถอนหญ้าถือว่าหญ้ามัน หญ้าเพิ่งเกิด จังใดก็ พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วครับฝากกดติดตามนำเด้อครับ พามาเบิ่งชีวิตวิถีแบบบ้านๆครับพี่น้อง ครับ เกิดเบิดแล้วครับเขา ครับ เกิดอ้อยๆแย่ขึ้นมาแล้วครับ จังไดคลิปนี้ผม ก็สิพาพี่น้อง เฮ็ดบ่ยาวปานใดครับพาพี่น้องชม วิถีชีวิตเกษตรกร ยังไงก็ฝากพี่น้อง ที่เขามารับชมคลิปแล้วก็ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องครับ ถือว่าขอความเมตตาจากพี่น้องครับ เพื่อเพื่อได้เงินจาก YouTube ครับ จักเล็กจักน้อยผู้ใดมีค่ามันมอไซค์ครับ ครับ คันคันหน้ากับโลกครับพี่น้องที่เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามาตัดอยู่ครับ ค่อนข้างจะโลก อาจจะอาทิตย์หน้าผมจังสิได้มาตัดหญ้า ตอนน้ำฝนตก เมื่อวางวันอาทิตย์ วัน วันช่วงวันเสาร์ครับพี่น้อง วางวันวันวันเสาร์ฝนตกน้ำท่วมวันอาทิตย์ครับนี่ครับ พี่น้อง ร้อยน้ำท่วมนี่นี่ครับนี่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 แต่ร้อยน้ำ นี่ครับ เขาเพิ่งเกิดครับ ครับ นะครับเขียวๆแม่นเบิดเด้อครับนี่แหละคือหนึ่งสัปดาห์เลยเจ็ดวันพอดี ผมมาวันเสาร์ก่อนมาบ้านวันเสาร์น้ำท่วมวันอาทิตย์ นั่นแหละครับ นี่แหละวิถี ชีวิตของเกษตรกรชาวนา ก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติครับพี่น้อง แต่ธรรมชาติบ่เป็นใจก็อีกเด้อครับเห็นบ่นี่หน้าข้างกันนี่ เพิ่นที่บ้านมันก็บ่พอดีได้บ้าน เลยเว้าง่ายๆว่า ที่แรกว่าที่บ้านมันก็คือที่เลี้ยง บ้านนี้บัดที่มาบ้านใหม่มันก็ที่ มันที่เกินกำหนด เว้าง่ายๆกันภาษาบ้านเฮาว่ามันหลานะ คือมันจะพ้นฤดูกาลครับ ครับ มันเกือบพ้นฤดูกาลแล้ว ยายเรา เก็บหญ้าอธิว่ารถไถนี่ขึ้นครับ แม่ยายครับหรือว่าแม่เฒ่าล่ะภาษาอีสานบ้านเฮา จังไดก็ พี่น้องทางภาคกลาง ผม ผมมารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามนำเด้อครับ นี่แหละครับ บ่ได้เฮ็ดนาขายข้าวครับพี่น้อง เพราะว่าราคาข้าวบ่ดีแม่นแม่นเฮ็ดก็บ่คุ้มครับ แม่นขายก็บ่คุ้มค่า เพราะว่าค่ารถไถ หน้าหาไร่นี่ค่ารถไถเพิ่นก็ ฟันไปแล้ว สองพันห้าครับไร่ละห้าร้อยครับพี่น้อง สองพันห้ายังยัง ยังค่าเจียวเด้อครับพี่น้อง สมัยก่อนนั่น ทำนาแบบ แบบโบราณจะบ่ได้เสียเงินจักบาทครับ นี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ช่วงน้ำท่วม ผมเลยมาขุด เลยมาขุดออกครับนี่ ขุดเอาน้ำออกเพราะว่าน้ำมันท่วมเม็ดเขาเขาจะเน่าครับ แต่แต่น้ำมันลดนี่ตายเบิดเด้อครับนี่จะบ่เกิดเลยนะครับนี่นี่ นี่ครับ ตรงที่น้ำมันลดแล้วนี่มันจะเกิดหลังเพื่อนเลยครับ หรือว่าเกิดหลังหมู่ครับเนี่ยเห็นบ่เพิ่งเห็นปลายเขานิดเดียวเองครับนั่นๆๆพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่เพิ่งเห็นตัวนี้เพราะว่าน้ำมันเพิ่งลดยังเป็นขี้ตมอยู่เด้ครับนี่เจ็ดมือนี่ครับ เจ็ดวันนี่ยังเป็นตมอยู่ น้ำน้ำ เพียง ผมว่ามัน ประมาณถุงยักห้าหกสิบเซนหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงนั่นครับพี่น้อง ครับ เกิดเบิดแล้วครับพี่น้อง คันหน้าก็เริ่มรกแล้วครับจะเดี๋ยว จะได้มาตัดหญ้า จังไดก็ ขอให้คลิปแบบบ้านๆสักคลิปเด้อพี่น้อง ที่เขามารับชมเพื่อพี่น้อง ทางไทยบ้าน ที่เพิ่นอยากเบิ่งนำ บางทีผมกับ ไปทางสายบันเทิงนำ จังซี่นะครับ จังไดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามากดติดตามที่ เฮ็ดให้ผมมียอด ซับยอดกดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ พี่น้องท่านใด คันอยากให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาด้านล่างเด้อครับพี่น้อง มาติชมให้นำแหน่ครับ มันจังจะมีอรรถรสนำ เพราะเดี๋ยวไปปรับปรุงแก้ไขครับพี่น้อง นะครับ เกิดไปแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาลงจากข้างหน้าไป ไกลครับ นี่ทั้งเบิดมันเจ็ดไร่กว่าๆครับแปลงแปลงข้างบนนั้นบ่ได้เฮ็ดครับ แปลงข้างบนบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ด อันนี้รอบก่อนบ่ได้เข้าเลยพี่น้อง มันเป็นที่สูง มาในน้ำมาก็น้ำท่วมไปเลยครับ ครับเกิดเบิดแล้วครับ ตรงนี้น้ำบ่ท่วมเลยครับตกเมื่อวันเสาร์ครับพี่น้องแต่ว่ามันนั่นเกิดดี นี่ครับ ครับเบิ่งพี่น้อง อืมถวยเลยนี่แปลงนี่ถวยเลยครับแปลงที่น้ำท่วมมา แปลงที่น้ำท่วมมัน บ่ถวยปานใดครับ บ่งามเบิ่งครับพี่น้องมันต้องเบิ่งต่ำๆแบบนี้มันจังถึงรู้จักว่า เขาเกิด พี่ไก่ ผมผม ทำเจ็ดไร่นี่แหละเฮ็ดเบิดเลยเจ็ดไร่กว่าๆแต่เขาหกสิบห้าสอบครับ หรือแต่คิดคิดเป็นถังคิดเป็นคิดเป็นกิโลกะ สอบหนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดกิโลของเปลือกครับ ยี่สิบแปดกิโล ก็ตกประมาณตันหาครับตันหาก็กินบ่เบิดครับ เพราะว่าครอบครัวผมอยู่น้ำกัน สี่คนครับมีมีผมมีลูกคนหนึ่งแล้วก็ กับแฟนกับเมีย แล้วก็แม่ยาย คนหนึ่งครับครับพี่น้อง เขียวนี่แปลงนี่เกิดดีแต่ว่าน้ำบ่ท่วม เพราะว่าตรงไหนที่เป็นเพราะว่า ตรงที่แปลงที่ผ่านมานั่น พึ่งน้ำมันพึ่งลดนะพี่น้องหรือ ถ้าบ่เกิดก็แปลว่าเม็ดเขาเน่าแต่ว่าผมว่าน่าจะเกิดอยู่ดอกครับนี่แปลงนี้เกิดดีครับนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นี่แปลงข้างบนนี่บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ปลูกเลยครับที่แรกว่าจะปลูกมัน แปลงข้างบนมันจะ มันจะขึ้นตรงไปพูนเลยครับ เป็นรูปตัวแอลครับแปลงบน พี่น้อง คุณยายเรายังอันอันนี้อยู่ จังไดก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามากดติดตาม พี่น้องที่ให้การสนับสนุนครับ ถือว่าท่านกดติดตามก็ถือว่าเป็นพระคุณ อย่างยิ่งแหละครับพี่น้อง จังไดก็เอาใจช่วยพี่น้องเด้อ ที่ ต่างจังหวัดที่ ให้หลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายครับรักษาสุขภาพกันทุกคนครับ หรือพี่น้อง คนอีสานที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ เพื่อเดี๋ยวเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์นำเนี่ยครับ เพื่อมีโฆษณาก็ ก็เบิ่งโฆษณาให้นำจักหน่อยเด้อพี่น้อง พอได้มีแรงใจขึ้นมาจักหน่อยครับ ได้กับฝากช่องให้หน่อยช่องหน่อยชัยยันซาวด์ ไว้ครับพี่น้องนำเนี่ยครับ นะครับเบิ่งครับพี่น้อง เขาเกิดแล้ว ครับผมคลิปนี้ผมก็ จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อครับ จังใดก็ขออวยพรให้พี่น้อง ร่ำรวยเงินทอง รักษาสุขภาพ เฮงๆทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่ที่หกครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ